10 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับจังหวัดสมุทรสงคราม 1. ความเป็นมาของจังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม แต่เดิม เรียกว่าเมืองแม่กลอง การตั้งถิ่นฐานบริเวณปากแม่น้ำแห่งนี้ สันนิษฐานว่าคนกลุ่มแรกเป็นชาวแม่กลองเดิม จากจังหวัดอุทัยธานี อพยพลงมาตั้งถิ่นฐานในถิ่นนี้ ชาวแม่กลองเดิมในจังหวัดอุทัยธานีเป็นชาวแม่น้ำ เคยอยู่ริมแม่น้ำกำแพงเพชรมาก่อน เรียกหมู่บ้านที่ตั้งขึ้นใหม่ว่า บ้านแม่กลอง ตามชื่อบ้านเดิมของตน ที่มาของชื่อบ้านแม่กลอง ยังมีเรื่องราวสืบต่อกันมาว่าด้วยเรื่องกองใหญ่ที่วัดใหญ่ตำบลแม่กลองอำเภอเมือง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หลวงศรีสวัสดิ์ชื่นเทพสุวรรณนายอำเภอเมืองศรีสุวรรณจังหวัดกาญจนบุรีย้ายมาเป็นนายอำเภอแม่กลอง ได้นำซุงต้นใหญ่ที่ได้มาจากจังหวัดกาญจนบุรีมาขุดทำกองใบใหญ่ขึ้น ใบหนึ่งขึงด้วยหนังวัว ครั้นสร้างเสร็จแล้วได้นำมาถวายที่วัดใหญ่ตำบลแม่กลองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ทางราชการจึงนำตราจังหวัดเป็นรูปกองลอยน้ำสองฟากฝั่งเป็นต้นมะพร้าวอันเป็นสัญลักษณ์อาชีพหลักของจังหวัด 2. สัญลักษณ์ประจำจังหวัดสมุทรสงคราม ตราประจำจังหวัดเป็นรูปกองลอยน้ำสองฝั่งแม่น้ำเป็นต้นมะพร้าว ดอกไม้ประจำจังหวัด ดอกจิกเลหรือดอกจิกทะเล ต้นไม้ประจำจังหวัด ต้นจิกเลหรือต้นจิกทะเล คำขวัญประจำจังหวัด เมืองหอยหลอด ยอดลิ้นจี่ มีอุทยานร2แม่กลองไหลผ่าน นมัสการหลวงพ่อบ้านแหลม 3. อาณาเขตจังหวัดสมุทรสงคราม มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดใกล้เคียงดังนี้ ทิศเหนือ ติดกับจังหวัดราชบุรี และจังหวัดสมุทรสาคร ทิศตะวันออก ติดต่อกับอ่าวไทยชั้นใน ในพื้นที่เขตจังหวัดสมุทรสงคราม ทางทะเลติดต่อกับจังหวัดสมุทรสาครและจังหวัดเพชรบุรี ทิศใต้ ติดต่อกับจังหวัดเพชรบุรี อำเภอเขาย้อยและอำเภอบ้านแหลม และทิศตะวันตก ติดต่อกับจังหวัดราชบุรี 4. ภูมิอากาศจังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงครามอยู่ภายใต้อิทธิพลของลมมรสุมซึ่งพัดประจำฤดูกาลสองชนิด โดยพัดจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือในฤดูหนาวเรียกว่าลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ อิทธิพลของลมนี้ทำให้บริเวณจังหวัดสมุทรสงครามมีอากาศหนาวเย็นและแห้งแล้ง กับมรสุมอีกชนิดหนึ่งคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งพัดจากทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นส่วนใหญ่ในฤดูฝนทำให้อากาศชุ่มชื้นและมีฝนตกทั่วไป 5. วัฒนธรรมและประเพณีของจังหวัดสมุทรสงคราม มีดังนี้ ประเพณีนมัสการและสรงน้ำหลวงพ่อบ้านแหลม ณ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร ประเพณีชักพระของจังหวัดสมุทรสงคราม งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และงานตะวันรอนที่ดอนหอยหลอดและงานแข่งกระดานเลน 6. ภูมิประเทศจังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงครามเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำแม่กลองไหลผ่านและสุดสายที่ปากอ่าวแม่กลอง พื้นที่จังหวัดเหมาะแก่การเพาะปลูก ทำสวน ทำไร่ ทำนาเกลือ นอกจากนี้ยังมีการทำประมงอีกด้วย 7. อาหารพื้นเมืองของจังหวัดสมุทรสงครามมีดังนี้ แกงเป็ดย่างใส่ลิ้นจี่ น้ำพริกกะปิปลาทูทอด แกงกระดองกรุบ และยำชะคราม 8. สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสงครามมีดังนี้ ตลาดน้ำอัมพวา ตลาดล่มหุบ โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ ดอนหอยหลอด คลองโคลน พิพิธภัณฑ์บ้านขนมไทย อาสนวิหารพระแม่บังเกิด ตลาดน้ำท่าคา ตลาดน้ำบางน้อย ตลาดน้ำสามอำเภอ และอุทยานร2 9. วัดสำคัญของจังหวัดสมุทรสงครามมีดังนี้ วัดบางกุ้ง วัดเพชรสมุทรวรวิหาร วัดบางกระพ้อม วัดจุฬามณี วัดบางแคใหญ่ วัดเขายี่สาร วัดสัทธาธรรม วัดอัมพวันเจติยาราม และวัดภูมิลินทร์กุฏิทอง 10. ของฝากขึ้นชื่อจังหวัดสมุทรสงครามมีดังนี้ ปลาทูแม่กลอง หอยหลอด และกะปิคลองโคลน